อ่ะเนี่ยเหมือนกันเลยครับ layout ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่ว่าปุ่มเนี่ย skill จะเล็กมากสำหรับใครที่ใช้มือถือ layout แบบเดียวกับผมเนี่ยจะเห็นได้ว่า skill มันเล็กมากครับ ต้องไปปรับ layout เอาอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวลองซิเซิร์ฟแบบเดิมปุ๊บนี่นี่ครับ ผมปรับกราฟิกสุดเลยนะ แล้วลื่นกว่า <laughs> ลื่นกว่าตอนอัดในคอมอีก สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Cross นะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับผมนะ เวอร์ชันมือถือเนี่ย ตอนนี้มีการอัปเดตมาได้สักพักแล้ว แต่ว่า iOS ยังไม่ได้เปิดให้อัปเดตเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้สัมผัสตรงๆ สักเท่าไหร่นะครับสำหรับกราฟิกที่มีการปรับใหม่นะ ผมจะไปเล่นในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อน สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของกราฟิกเนาะเอาจริงๆเนี่ยกราฟิกของมือถือแล้วก็ในคอมเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับใช้คำว่าเป๊ะๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวมือถือเนี่ยจะไม่ได้ใช้พวก ซี พี ยู อะไรในการรันนะหมายถึงว่ากราฟิกขั้นสูงเนี่ยถ้าเป็นของผมเนี่ยครับที่เป็นเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยจะใช้ เอ เอ็ม ดี Radeon เนาะแต่ว่าในส่วนของมือถือเองเนี่ยเขาก็จะมีกราฟิกของตัว Engine ของเขาเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วกราฟิกก็ไม่ได้ต่างกันเนาะแต่ความ smooth ความลื่นไหลเนี่ยมีจุดให้เห็นอยู่บ้างนะครับแต่พอดีผมเนี่ยใช้โปรแกรมอัดวิดีโอออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เห็นจุดนั้นแบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ต้องไปโฟกัสในจุดนี้มากนะครับคือกราฟิกมันก็สวยเหมือนกันเลย นอกจากกราฟิกที่มีการปรับให้เหมือนในเวอร์ชันคอมแล้วนะครับจอย controller เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ด้วยกันได้นะ ซึ่งผมเนี่ยมีจอย controller อยู่แล้วนะครับ เป็นไฟดีจีนะ เป็นแบบบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมดูนะอ่าผมเปิดตัวจอยก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไปที่ตั้งค่านะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเปิดตั้งค่าก่อน แล้วก็ไปที่บลูทูธอ่าดูซิว่าขึ้นไหมเขาเชื่อมใหม่ก่อนอ่ะติดแล้วเขา dark mode แล้วนะครับ แล้วเข้าไปในเกมกันดีกว่า อันนี้คือจอยนะจอย controller นะครับ เดี๋ยวลองดูซิอ่าใช้ได้นะ ในที่สุดก็สามารถใช้จอย controller เล่นเกม The Spike ในมือถือได้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะลองเล่นอีกแล้วนะ ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนนะครับ ที่เป็นรีวิวเวอร์ชัน Steam เนี่ย ก็จะรู้ว่า <laughs> บรรลัยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไป <laughs> ไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลง แล้วก็ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเหมือนกันในคอมแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเนี่ยเพิ่งมาอัปเดตเนาะก็เลยไม่ได้มานั่งเช็คนะครับผมนะว่า Android เขาก็อัปเดตมาก่อนแล้วนะครับ จริงๆแล้ว Android เขาก็อัปเดตมาก่อนแล้วแหละ iOS เพิ่งอัปเดตตอนเช้านี้เลยนะของผมนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าตาตรงเนี้ยเหมือนในคอมเป๊ะนะครับผมจริงๆแล้วก็คือสามารถเลือกทีมตัวจริงได้เหมือนกันเนาะอ่าผมไม่อยากเล่นลูคัสนะครับพอดีแบบผมลองเล่นแล้วไม่น่าไหวเจนนี่เหมือนเดิมเนาะอ่าเวลาจะกดเริ่มการแข่งขันก็กดปุ่มสามขีดนะครับแต่ของผมมันมันไม่เหมือนกันนะเอออ่ะเนี่ยเหมือนกันเลยครับ layout ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่ว่าปุ่มเนี่ย skill จะเล็กมากสำหรับใครที่ใช้มือถือ layout แบบเดียวกับผมเนี่ยจะเห็นได้ว่า skill มันเล็กมากครับ ต้องไปปรับ layout เอาอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวลองซิเซิร์ฟแบบเดิมปุ๊บ นี่นี่ครับผมปรับกราฟิกสุดเลยนะแล้วลื่นกว่า <laughs> ลื่นกว่าตอนอัดในคอมอีก นะครับโอ้โห สุดๆว่ะ นี่นะครับ เอ้ากดไม่ทัน โอเค อือหือลื่นมากครับ บอกเลยว่าค่อนข้างถูกใจนะครับในส่วนของตรงนี้ ถูกใจมากอ่ะ โอเค โอเค ถูกใจถูกใจไวโก โอ้ลื่นมาก ถ้ามีเสียงจอยต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปก่อนก็มีเสียงจอยนะครับ แหม มัน ไอ้นี่นิดนึงโอเค โอเค อื้อหือ รุนแรงรุนแรง เสิร์ฟแบบรุนแรงมากรอบนี้เล่นชิลนิดนึงเพราะว่า เออเอาจริงๆก็คือ พอเล่นครั้งแรกมาแล้วนะครับครั้งที่สองมันก็จะชิลๆละ แต่มันก็ยังไม่ชิลเท่าไหร่ครับเรื่องของตอนกด skill เนี่ยผมยัง <laughs> ยังมือพันกันอยู่นะ เออ อ่าประมาณนี้ เออแล้วก็มีน้อง chapter เนาะทักมานะครับไม่ใช่ทักมาสิต้องบอกว่าคอมเมนต์มานะครับว่าอยากเล่นด้วยนะครับจริงๆก็คือผมยังหาเวลาว่างไม่ได้เลยนะครับต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงส่งโปรเจกต์มหาลัยนะครับเป็นวิชาที่ผมลงเรียนไว้อ่ะประมาณนี้สำหรับแมตช์แรกนะครับเล่นมันมากเลยอ่ะอ่ะลองกดออกมาจริงๆคือทุกอย่างนะครับพวกโหมดต่างๆก็เหมือนกันนะไม่ได้มีอันไหนที่แตกต่างกันเลยนะครับแล้วก็เนี่ยตรงนี้มันชอบ bug นะครับเดี๋ยวผมลองซิว่าแก้หรือยังนะครับมันมันมันกดเห็นปะผมผมไม่สามารถแบบว่ากดเริ่มเกมได้อ่ะผมลองกดสักปุ่มเนี่ยกดย้อนได้อย่างเดียวกดย้อนกดปุ่ม B ย้อนกลับไปหน้าก่อนหน้าได้อย่างเดียวนะครับแบบ error ได้อย่างเดียวไม่สามารถกดส่วนของตรงนี้ได้ครับกดปุ่มอนาล็อกไม่ได้เลยนะครับนี้ bug ต้องใช้นิ้วกดอย่างเดียวนะต้องใช้นิ้วกดอันนี้ก็เดี๋ยวต้องแก้แหละนะครับเรื่องจอยอ่ะประมาณนี้อันนี้ก็เจอกับปุ่ม volleyball ตะวันนะครับ master อ่ะลองกดเริ่มอ่ะเหมือนเดิมรอบนี้ลองเล่นตัวอื่นไหม nishikawa เนี่ยอาจจะเบื่อแล้วนะ <laughs> อาจจะแบบโอ้พี่เล่นอยู่ทีมเดียวเนี่ยไม่เบื่อหรออ่ะเจนนี่ไหมเพราะว่าพี่แกเป็นทีมสำรองอย่างเดียวไม่ออกมาเล่นเลยนะครับจริงๆเดี๋ยวลูคัสเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองกัน อันนี้ปรับ motion blur แบบสุดสุด map เลยนะบอกก่อนนะครับว่าผมเล่นสุด map สไลด์สินี่โอ้โหแต่ลื่นจริงๆครับบอกเลยว่าพอเล่นในมือถือเนี่ยลื่นกว่าในคอมอีก <laughs> แต่หมายถึงว่าลื่นกว่าในที่นี้คือเป็นที่นี่ของผมนะ เอ่อเป็นที่โปรแกรมอัดวิดีโอเนาะจริงๆแล้วในคอมมันต้องลื่นกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอผมมาอัดในมือถือเนี่ยเขาเรียก ฮาร์ดแวร์ของผมมันค่อนข้างเอื้อเอื้อกว่านะครับเสียแต้มเลยโดนหยอด อึ๊บ โอ้โห อุ้ย เสิร์ฟโหดจัด เสิร์ฟโหดจัด โอเค อ่า โอ้โห อุ้ย ไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่ค่อยชินด้วยนะ ต้องมานั่ง ไอ้นี่ แบบว่ากดปุ่มตบที่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ โอ้ ไม่ ใครจะเล่นด้วย โอเค โอ้โห ทีมนี้มันใช้เจนนี่เล่นไม่ได้เลยนะ งั้นบรรลัยไส้เลย ลองเล่นลูกตบ เฮ้ย แต่ตบทะลุได้นะ โอเค แต่ทีมนี้ไม่ต้องกดใช้ skill นะครับ ก็จะมือไม่ค่อยพันเท่าไหร่ แต่จะไปมือพันตอนกระโดดตบนี่แหละว่าต้องเลือกตบแบบ แบบไหนนะ โอเค อุ๊ย ได้ โอ้โห มันบล็อกสองรอบเหรอวะ โกงจัง โอ้ แย่ละ แย่แล้วกู โอ้ อ่ะ โอเค ช่างมัน <laughs> เอาได้แต้มเลย แหม จะได้แต้มก็ได้แต้มนะ แบบงงๆนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบว่าเหมือนกราฟนะครับ เหมือนกันในคอมเลยนะ ไม่ได้แตกต่าง อ่าฮะ สวยมากเลย เอฟเฟกต์ กราฟิกค่อนข้างสวย เหมือนกันในคอมเลย แต่ความ smooth อะไรเงี้ย ผมจะมองว่าในคอมมัน smooth กว่านะครับ แต่จริงๆมันจะไม่ smooth กว่าได้ไง เพราะว่าคอมผม สามร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ ไอ้นี่มัน หกสิบเฮิร์ตซ์นะ <laughs> เออ ผมก็ลืมบอกไปนะครับ ว่ามันมี เอ่อ เขาเรียก condition บางอย่างที่อาจจะต้องยอมรับจริงๆว่าคอมมัน powerful กว่าอยู่แล้วนะครับ สเปคผมมันสูง ยังไงคอมมันก็สวยกว่า แต่ทีเนี้ยพอมาเล่นในมือถือแล้วเนี่ย มองด้วยตาเปล่าเรารู้สึกว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ สวยเหมือนกันเลย เอฟเฟกต์แม่งก็ไม่ได้มีการลดทอนอะไรขนาดนั้น แต่แค่ว่าในคอมผมใช้ เอ เอ็ม ดี ไงในการ run นะครับ แถมในตั้งค่าดันใช้คำว่า เอ เอ็ม ดี run ด้วย โอ้โห เขาเรียกย้ำตอกย้ำไปอีกว่า เออ มีการใช้ เอ่อ ซี พี ยู นะครับ ในการ run ช่วยด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยในมือถือผมเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบว่ามีฟังก์ชัน เอ ไอ อะไรที่มาช่วยแบบว่า scoring rate อ่ะ เออ นะครับ แต่ก็ยังดันกราฟิกมาได้ขนาดนี้เนี่ย แสดงว่า Engine ก็ถือว่าปรับมาได้ดีมากๆแล้วนะครับ น่าจะใช้ โอ้โห นี่เทียบเท่ากับ Unreal Engine โฟร์ ได้เลยนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขาใช้ Engine อะไรนะ แต่ทำดีมากๆครับ ลื่นมาก แล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ย ไม่มีอาการกระตุกนะ แต่ว่าในเวอร์ชั่นในมือถือบางคนที่อาจจะไม่แรงเท่าของผม หรืออาจจะสเปคต่ำลงมาหน่อยเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องความกระตุก แล้วก็อย่าปรับภาพสูงเกินไปนะครับ ของผม iPhone 15 เองนะ ไม่ใช่ iPhone รุ่น Pro รุ่นอะไร ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะ เออ บอกก่อน เดี๋ยวหลายคนแบบ เฮ้ย พี่ใช้ Pro หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ผมใช้รุ่นธรรมดาเลย รุ่น iPhone 15 ปกติเลยครับ ไม่มีโปรไม่มีอะไรทั้งนั้น เล่น Resident Evil ไม่ได้นะ เล่น Assassin's Creed ไม่ได้นะครับ อืม ไม่ได้แรงถึงขั้น เอ็ม วัน อะไรขนาดนั้นเนาะ อ่าโอเค ชนะไปครับผมนะ รอบนี้รู้สึกว่าชินมือมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าโอเค เข้าใจนะครับเหตุผลของการตั้งปุ่มที่เขาตั้งมาแล้วว่าเออมันควรจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยปุ่มกดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนี้นะ ตอนที่ผมใช้ controller เล่นนะครับ The Spike เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย แต่ว่าเนี่ยก็ปุ่ม A ตบคล้ายๆกันครับ ปุ่ม B เหมือนปุ่ม B จะเป็นสไลด์หรือเปล่าไม่รู้เมื่อก่อนนะครับ ปุ่ม Y เนี่ยจะเป็นลูกหยอดหรือเปล่า ปุ่ม X นี่น่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้จำไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนมั่วนะครับ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอัปเดตใหม่ในเวอร์ชันมือถือนะครับ ในเวอร์ชัน Steam เนี่ยผมว่าก็ไม่ต่างจากมือถือหรอก แต่ว่าครั้งนี้ผมอยากจะลองใช้จอย controller เล่นดูนะครับ ที่เป็นในเวอร์ชันมือถือเนาะสรุปก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปไปจริงๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของคอนเทนต์ที่จะทำต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีสรุปอัปเดตนะครับวันที่ สามสิบ เนาะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าลงวันที่ สามสิบ นะหมายถึงคลิปเนี่ยลงก่อน สามสิบ แน่นอนนะครับแต่อาจจะลงก่อนวันหนึ่งก่อน สอง วันนะครับแล้วก็ในส่วนของจัด rank นะครับผมต้องขอเรียบเรียงนิดนึงนะมีคนขอมานะครับเรื่องของการจัด rank ตัวละครผมไม่ลืมแน่นอน แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ opinion ส่วนตัวไงมันเลยยากนะครับในการที่จะทำคลิปสไตล์แบบนี้ออกมา การจัด rank เนี่ยต้องเรียบเรียงคำพูดให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าตัวละครนี้มันเก่งมากๆเลย แต่ว่าผมดันเอาไว้ต่ำมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการจัด rank เป็นคอนเทนต์ที่สุ่มเสี่ยงไปหน่อย อาจจะต้องเป็นการพูดถึงตัวละคร rank S นะครับว่าตัวไหนเนี่ยควรปั้นตัวไหนควรเก็บไว้ปั้นตอนท้าย หรืออาจจะต้องพูดถึงข้อเสีย หรืออาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเรื่องของตัวละครที่ผมชอบละกันอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปพูดว่าเฮ้ยตัวละครนี้เนี่ยไปปั้นตอนท้ายนะ ไปปั้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะชอบตัวละครนี้มากๆก็ได้อะไรเงี้ยผมเป็นคนคิดเยอะนะครับแล้วยิ่งคลิปไหนผมมีปัญหาเยอะเนี่ยผมลบทิ้งไปเลยนะอย่างคลิปรีวิวลูคัสเนี่ยคือลบไปเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยรู้ตัวเองดีนะครับว่ายังไม่มีเวลาที่จะมาสอบถามเกี่ยวกับ property นะครับหรือว่า characteristic ของตัวละครลูคัสเนี่ยกับคนดูนะในกลุ่มอะไรเงี้ยคือไม่ว่างจริงๆบางคนอาจจะบอกว่าพี่ครับแบ่งเวลามาคุยกับคนดูอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ว่างจริงๆจริงๆแล้ววันนี้ผมเป็นวันที่ผมต้องทำงานส่งอาจารย์นะครับเป็นโปรเจกต์ส่งความคืบหน้า requirement อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมก็ยังเอาเวลามาอัดคลิปวิดีโออยู่นะครับเออแปลกมากเหมือนกันแต่ผมอยากทำคลิปจริงๆครับเพราะมันเพิ่งอัปเดตแล้วก็อยากลองเล่นจริงๆไงก็เลยอ่ะเจียดเวลามานิดนึงนะครับตอนนี้มัน สิบเอ็ดโมงไงงั้นวันนี้บ่นจบละไปก่อนแล้วกันนะครับ see you again goodbye ครับ